เหี้ยโคตรไกลอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าถ้ำ
มายัง
พร้อม
ด็อกเตอร์ผลครับ
ด็อกเตอร์ผล
มันต้องซูมมันต้องซูม
ด็อกเตอร์ นี่นะครับกำลังจะเข้านะครับ ทุกคนเคยมาไหม
ข้างหลังเริ่มมืดแล้ว
มืดอ่ะ
ไม่ค่อยมืดเลย
ที่เที่ยวของเราแต่ละที่นะคะ มันก็จะแบบ
ไม่เดี๋ยว
ไม่ค่อยมีคนเที่ยวกันเท่าไหร่
สูญเสียสัญญาณ จี พี เอส
แต่แล้วแต่คุณเลย แล้วเขามาเจาะมาแงะมางะกันได้ไงเนี่ย
โอ้ my gosh
โอ้ my god
ต้องหาเป็นข้างหลังดูพี่
โอ
อ๋อ้ดีเห็นไฟท้าย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยลงไอ้สัส
โอ้ ย มันมีน้ำมีอะไรด้วยนะว้า
โอ้ยอย่าดิ
ว ขอโทษน่ากลัว
โอ้ย
แล้วดูดิ
มันเป็นน้ำอ่ะ
พี่โอ๋แม่งเข้าไปได้ไงวะเนี่ย
เอาลองดูดูเข้าได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ออกไปเถอะ
อุ้ย ปวดเธอ ปวดเธอ อุ้ย ดูนะยังนู่นเลยอ่ะ
ข้างหลังมืด
ไฟหายไปแล้วอ่ะ
ตึ๊บตื้อเลย
พวกหายไปแล้ว
เห็นทำปะ
เห็น
จะไปทางไหนกันอ่ะ
เห็นแค่นี้
ผมทำอยู่
จะแทกหน้า
ต้องมึงต้องลงไปวิ่งผ่านกล้อง
ว้าบ้าเหรอไม่เอา
ดังเลย ลงไปวิ่งผ่านกล้องมึง
อย่าเลย แค่กูหันมาข้างหลังกูก็เสียวว่าบแล้ว
เดี๋ยวจอดรับ
จนหลับ หนูให้พี่ออกเหยียบเต็มที่เลยพี่
โอ้โห
โอ้ my
อุ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยพี่ออก
อุ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยเขี้ยมเป็นน้ำไม่ใส่
อุ้ยไปได้ไหมเนี่ยแล้วไปทางไหนอะ
เออ
ก็นี่
ดูรอยรถดิ
ไม่เห็นเลย
นี่อ่ะทางนี้ตรงไปไหนเนี่ยก็ตรงไปเลย
ตรงนะ
เนี่ยรอยรถมีแฉะๆอยู่เลย
อืม
ไม่ต้องก็เปิดนะ
แล้วมาประจนเรื่อยประจนภัยกันเองเนี่ย
อุ้ยแล้วมันมีน้ำไหลด้วยแล้ว ถ้าน้ำเยอะๆนี่ทำไงเนี่ย อันนี้ถ้ำอันนั้นป่ะ ใช่เด็กที่สิบสามคนมาติดอัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะมันทำนางนอน
ไม่ใช่เหรอ เอาเหรอ
ปกติน้ำเยอะวันนี้นะดูในคลิปอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะในอุโมงค์เนี่ยนะโอ้โหแล้วเขากล้ามากันได้ไงวะเนี่ย
อืม
แล้วมีแยกด้วย
อยากลองของ
ครั้งแรกนะครับแล้วก็จะเป็นครั้งเดียว
ครั้งเดียว
โอ้ย ผู้ตายค่ะ
แล้วไหนต่ออ่ะ
ก็แบบตรงไปครับ
โอ้ยตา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 ยไปไหนอ่ะ
ตรงไม่ได้มันเป็นทางรถวิ่งเนี่ยป่ะ
นู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเจอรถแล้วเจอรถแล้ว
โอ้ย ลง